สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มารีวิวสลามกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวสลามนะคะ สลามสูตรนี้ก็คือสลามที่เราทำเองนะคะ เราไปจิ้มกันเลยค่ะ มันก็จะไม่อาจได้ยินเสียงนะคะ เพราะมันเป็นสูตรข้างใน มันคล้ายๆน้ำลายเอเลี่ยนค่ะ เราทำสูตรน้ำยาของเราเอง ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ มันก็จะอาจติดมืออยู่นิดหน่อยค่ะ นี่เราทำเอง ไม่มีสารอันตรายนะคะ นี่ที่เราทำเมื่อวาน เราลืมรีวิว เดี๋ยวเราจะทำ เราจะรีวิวให้ดูนะคะ มันคล้ายๆเลือดหมูค่ะ ตอนแรกมันเป็นสีมุกนะคะ แล้วเราทำไปมันก็มุกมันสีมุกมุกมันก็เลยหาย เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราจะทำให้ดูนะคะ อืมด้วยด้วยเดี๋ยวเราไปดูตอนยืดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะยืดกันเลยค่ะ อืม มายืดอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม นี่นะคะ ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย